ห้า แสดงว่าตอนตอนแรกๆเนี่ยที่พี่ถั่วแระไปเชียร์อย่างเงี้ยครับตอนนั้นมีกองเชียร์เยอะแบบนี้ไหมพี่
อ๋อยังครับคนเดียว
ทีมอ่ะ
คนคนเดียวอยู่เพราะว่าถ้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนแบ่งจะไปแบ่งยังไง
คนเดียว
แบ่งไม่ลงตัวเข้าใจเปล่า
คนนอกรอบไหมนอกรอบไหม
โอ้ย เฮ้ย
แม่งโคตรได้เลยว่ะพี่
แจ๋วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะโอ้ยทำได้ไงวะเนี่ยเออ เออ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  เสียงใครวะ เฮ้ยเสียงอะไรมาโวยวายแถวนี้วะ
แม่งมีเรื่องกันบ้างวะพี่
เฮ้ยไปดูดิ
เฮ้ย อะไรอะพี่เกิดอะไรขึ้น พี่ถั่วแระนี่
พร้อมเพียงมาก เหนื่อยนะเว้ยเดี๋ยววนมากี่รอบแล้วเนี่ย
สามสี่รอบแล้วพี่ไหนบอกค่ายมวยพี่อาอยู่ไหน ไหน
ก็ปักหมุด
ปักหมุดตรงนี้หมุดไหนไหนอ่ะ
ใช่ก็เนี่ยไหมค่ายมวยของพี่เขาเนี่ย
อ่ะใช่ที่ไหนเลยศูนย์ทันตกรรมนะทำทำฟันเนี่ยพาผมมาทำฟันเหรอ
ศูนย์ ทันตกรรมรัชดา เฮ้ยถ้าไม่ใช่
ยังไงอ่ะ
เราก็กลับ
อ่ะกลับก็กลับไป
เอา พี่ถั่วแระ จะรีบกลับไปไหน นี่ ค่ายมวยอยู่บนชั้นสาม
ค่ายมวยอยู่ชั้นสาม ก็ลงมารับสิ มันเป็นยังไงทำไมไม่ลงมาโอ้ย
เอา พี่ถั่วแระ โอ้โห อยู่ชั้นสามชั้นสามนู่นค่ายมวยอยู่ชั้นสาม
เอา ก็ไม่พี่คิดยังไงไปเปิดชั้นสาม
ไปไปไปเดี๋ยวไปกินน้ำกินท่าก่อน
ไป
ไป อ่ะ พอดีไม้กั้นมันเสียครับ
ไม้กั้นเสีย
ครับทำไงดี
แล้วให้ให้พวกเราทำยังไงอ่ะ
ทำไงดีครับพี่
จะไปรู้พี่เหรอ ยังไงอ่ะ
ตามสบายครับตามสะดวกเอางี้ดีกว่าครับผม
ถ้าสะดวกเนี่ยผมก็ต้องรอดไปละภาษาผมเนี่ยจะข้ามไปได้ยังไง
แล้ว
อ้าวทนลำบากกันหน่อยไว้พวกเราไป
แล้วแต่ครับ ไป
ดู พี่ละ
พี่รอดทำไมอ่ะเดินมาก็ได้
แล้วพี่ทำไมไม่บอกว่าเยอะมาทางนี้ก็ได้ เราเข้าออกทางนี้ก็ได้
เอาไปอีกรอบไหม
ทำไมโอ้ยพอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ยินัดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขาทรายสบายมวย
บ
พี่ถั่วแระนี่เป็นตำนานนะเป็นตำนานเลยนะผมบอกไว้ก่อน
ครับ โอ้ก็กว่าจะได้กินก็นาน
ตำนานจนเละเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
ตอนนั้นผมได้แชมป์เนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะไม่รู้ว่าพี่ถั่วแระเนี่ยเกิดทันหรือเปล่า
พอไล่ไล่ปีไล่มาต่อแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้อยู่ในระบบของการเชียร์
เออ
อืม
ได้แต่ดูได้แต่ดูได้แต่ดู
เอายังยัง สมัยนั้นมันเป็นเชียร์ยังไง
ผมมันต้องอีกยุคหนึ่ง
ใช่ไหม
นะจนพี่เขาได้ยี่สิบ
อ๋อ
ยี่สิบ
สมัยอ่ะ
อืมอืม
ครับ
ถึงได้มีการริเริ่มเชียร์อะไรต่ออะไรขึ้นมาครับ
การเชียร์ใช่ อืม
อ๋อ
ถ้าพี่เขาทรายเขาต่อยเมื่อไหร่นะ
ครับ
อืม
จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยสบายใจมากๆเพราะรถลามันจะไม่ติด
มีความสุขใช่ไหม
มีความสุขมากๆทุกคนนี่จะเดินเหินไปไหนเนี่ยโบแบบไม่มีรถติดเลยอ่ะ
เออ
อืม
กรุงเทพนี่แบบโอ้ยสบายมากเลย
จนป้นเปิ้นก็ไม่มีตำรวจ
อุ้ยไม่มีใครไม่มีตำรวจ
ไปดู ปล้นสะดวกแล้วไม่มี
มันก็เลยคนละยุคกัน
ใช่
ไหมครับ
คงจะต้องอยู่เกาะข้างสนามทุกทุกไฟไปแน่ๆเลย
อ่า
ขอบเวทีเลยนะพี่
ขอบเวทีเลย ผมเริ่มมาตั้งแต่ ตอนที่ผมเริ่มเล่นตลกใหม่ๆกับพี่โน้ตก็ไปไปเล่นที่เชียงใหม่
โอ้โห
ตอนนั้นเขามีกีฬาซีเกมเปิดสนาม
อ๋อสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี
เจ็ด เจ็ดร้อยปี
ของเชียงใหม่ไง
ก็ก็เลยไปไปดูนักกีฬาเขาซ้อม
อ๋อ
ครับ
ไปบีบไปด้วยเขาบอกแข่งเลยเดี๋ยวผมจะไปเชียร์ให้ได้เลย
ไปนวดช่วยไปช่วยเขาอยู่ อ่า
ครับ
นั่นนะจุดประกายในหัวใจของเราว่า นักกีฬาทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ละไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เขาฟิตซ้อมมาสี่ปีครั้งหรือสองปีครั้งอะไรก็แล้วแต่มันนานมากนะเขาต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดไหน
อืม อืม
ครับ
แล้วเราสักครั้งหนึ่งเมื่อมีการแข่งขันเนี่ยสิบวันสิบห้าวันเนี่ยเราไปเชียร์เขาสักครั้งได้ไหม
อืม
โอ้โห
เพื่อเพื่อตอบแทนบุญคุณของเขาในการที่เขาเสียสละเพื่อชาติ
โอ้โหแรงบันดาลใจดีมากเลยครับ
นะครับ
สุดยอดเลย
ปรบมือให้เลยนะครับโอ้โห
นะ แต่พวกนี้เขาเก็บ
อ๋อยังครับคนเดียว
ทีมอ่ะ คนเดียวเลยเหรอพี่
คนเดียวครับแล้วก็ควบคุมคนทั้งสนามเป็นหมื่นๆคนทั่วทั้งสนามเนี่ยผมคนเดียว
คนคนเดียวอยู่เพราะว่าถ้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนแบ่งจะไปแบ่งยังไง
คนเดียว
แบ่งไม่ลงตัวเข้าใจเปล่า
ขอนอกรอบไหมนอกรอบไหม
แขวนนวมละแขวนนวมละ
แหวนแหวนมาเหรอแหม
นวมละ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับเมื่อก่อนนั้นเราคิดคนเดียวทำคนเดียว
เออ อ่าครับผม
ยังไม่ได้เป็นสมาคม
พี่ถั่วแระแล้วนี่อะไรครับพี่
ก็เลย อ่ะอันนี้
อันอันนี้เนี่ย
เป็นกล้องส่องทางไกลหรืออะไรครับ
โอ้ยไม่ใช่
โถ
อันนี้นะเจาะตรงนี้หน่อยนะแล้วแบบ
อันนี้
เขาเรียกโจโจ
จบ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
ใจอย่างนั้น
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้ว
เดี๋ยวจะลองเป่าให้ดู
เรื่องนี้ดังไหมพี่
คนอ่ะ
ลองดู
ครับไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่
ไอ้
ไทยแลนด์
สำลักแล้ว
ลักษณะการเชียร์เนี่ย
ครับ
เสียงแต่มันจึงเป็นสำคัญมาก
ครับ
อ่า
ทำไมผมถึงได้เชียร์รอบ
อ่า
อัฒจันทร์ได้
วิ่งรอบเลยนะ
ถ้าไปในสนามบอลนะ
ครับ
อืม
เขากำลังจะตีกันนี่อย่าไปเล่นนะ เขากำลังตบมันไม่ดู
เอาด้วยนะเขาไม่เล่นด้วย
สลันอะไรสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้ อะไร เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร
มีแบบอุปสรรคหรือแบบปัญหาอะไรอย่างนี้มีมั่งไหมพี่
โดยมากปัญหามีมากครับมี
ขอขอแบบเรื่องที่คิดว่าแบบพีคสุดเลยครับ
หนึ่งการเดินทาง
ครับ
อ่า
ที่พักเราจะไปพักที่ไหนที่กินเราจะกินที่ไหน
เอาสปอนเซอร์เขาไม่จัดการให้เรา
ไม่มีครับผมบอกไม่มีนะครับทุกคน
เขาไม่มีหรอก โอ้ตายแล้ว
ทุกคนแม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงถั่วแระว่าถั่วแระไม่ไปเชียร์เหรอ
เออ
ก็สาเหตุเนี้ยเราบางทีเราก็ท้อแล้วเราก็ถอยบ้างเหมือนกันนะครับว่าเราไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์
เออ
อืม
สังเกตดูได้ในตัวผมไม่มีไม่มีสปอนเซอร์ติดเลย
โอ้ไม่มีแล้วเรียกว่าไม่ติดโลโก้อะไร
ครับ
ไม่ติดเลยเพราะว่าเราทำเพื่อใคร
เลย อ๋อทำเพื่อชาตินะ
เราทำเพื่อใคร
เพื่อชาติ
เออ
ถ้าผมเอา เขาทรายมาติดตรงนี้
เออ
ครับ
ยิมเขาทราย
อ่า
ก็สายไปซะแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเขาถามผมว่าเอาทำไปทำไมแล้วได้อะไร
เออ
ครับ
โอ้
ได้กำลังใจจากพี่น้องประชาชนเรามีความสุขนี่คือสิ่งที่เราได้
มีความสุขมีความสุข ใช่ เออสุดยอดเลยเออ
นี่ มันมีอยู่ไฟหนึ่งกลับจากอังกฤษหรืออะไรเนี่ยเอเธน
ครับ
ลงสนามบินนี่ผมเข้าบ้านเลยนะ
ครับ
นะ
ผมหมดภาระการทำงานของผมแล้ว
เวลา
ครับ
อ่า
ผมไม่ไปไหนแล้ว
อ่า
จนกว่าจะมีคนเชิญหรือว่าสมาคมนู้นเชิญสมาคมนี้เชิญไปงานถึงจะไป
อ่า โอ
ครับ
เขาก็โทรมาตามพี่มาโรงแรมนี้เดี๋ยวเราจะแห่เขาให้ผม
้
อ่า
นั่งรถเปิดประทุนด้วย
นั่งรถ
พี่เชื่อไหมว่าผม
เพราะว่า ฮะ
ผมน้ำตาไหลเลย
อ้าว
เพราะว่าในในขอบเส้นทางที่รถมันวิ่งไปเนี่ย
ทำไม ครับ
พี่สแลสู้ๆนะพี่แลเชียร์ต่อนะ
อ่าโอ้โหใช่
เมื่อตอนนั้นผมถอดใจแล้ว
อ๋อน้ำตาไหลนี่เพราะอะไรลมมันพัดเข้าตา
ลม
รถรถวิ่งเร็วไป หรือเปล่า
นี่ผมกำลังจะอินน้ำตาผมกำลังจะไหล เดี๋ยวผมจะเล่าถึงเวียดนามให้ฟังว่าผมไปเชียร์เวียดนามแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่
เหรอ
ที่เวียดนามเนี่ย เขาบ้าบอลมาก
บ้าเหรอ
รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะเขาจะนั่งซ้อนสองอีกคันเนี่ยเขาจะมีธงชาติเขาเลย
เออ โอ้อย่างนั้นเลย
แล้วเป็นหมื่นๆคันเนี่ยทั่ว
โอ้โห
เราก็เข้าไปในสนามกีฬาได้แต่กว่าจะเข้าได้ทูตก็โดนผลักอกเหมือนกันมันไม่ให้เข้า
โอ้โห ไม่เข้าเออ
ขนาดพูดยังโดนเลยเหรอครับ
เราเราเอดิการเราเนี่ยมันใช้ได้แค่เข้าห้องน้ำ
เออ เออ
ถึงมันจะบอกว่า infinity
เออ
เข้าได้ทุกสนามทำอะไรก็ได้
เออ
ครับ
แต่ ของเขา
ไอ้ที่นั่นมันบอกว่าเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำเลย โอ้โหอย่างนั้นเลย
ที่อื่นทำอะไรไม่ได้
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆทีนี้พอเริ่มการแข่งขันก็เชียร์กันทุกต้องทุก
ครับ
โอ้โอ้โห
ต้อง มันมาข้างหลังอะหยิบไม้กองออกเลย
โอ้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ไม่ตีเลยเหรอ
จริงๆไม่ให้ตี
โคตรดิบเลยอ่ะพี่
อืม
รีบเราเราก็หันไป
เอา
โอ้ยเฮียสปาร์ตา
สปาร์ต้าเข้าไปสนามด้วยเหรอครับ
ทีแรกทำได้จะขึงขังใส่เขา
บ้านมัน
เหรอครับ
หน่อยใช่ไหม
บ้านมัน
บ้านเขาบ้านเขามันไม่ได้เขาพกอะไรไปก็ได้บ้านเขา
บ้านมัน เออเราเราก็หงอยเราก็หงอยภาพภาพก็แพนมาหาเห็นเราหงอย
เออแล้วก็เงียบ เออ
ครับ
กลับมากรุงเทพถึงได้มีคำถามว่าทำไมพี่ตัวแหละหงอยไม่เคลียร์
เอออ้าว
จะเคลียร์ได้ไงไม่มีใครรู้ไม่มี
ออกหน้า
นี่เขาบ้าบอลถึงขนาดนี้มีการตาย
โอ้ยเขาบ้านใช่ใช่อืม
ตายเลยเหรอครับ
เขาเขามีครับพวกเขาเองก็ดีใจจะตายข่าว
โอ้โห
ดีใจจนตายเหรอครับ
ออกครับผม
โชคดีนะผมไม่ได้ไปต่อยเวียดนาม
ไม่ได้เป็นไม่ได้นักมวย ไม่ได้เป็นนักบอล
ไม่ได้บอล
นี่เหตุการณ์อย่างนี้จริงๆ ทำไมเราสามารถทำให้คนต่างชาติเชียร์ไทยแลนด์ได้
อืม
นั่นก็เป็นเทคนิคของการเชียร์
ฮะ
แล้วก็คู่เราอ่ะ
อ่าคุณ
มันยังไม่ถึงเวลาชก
เออ
ครับ
มันมันชกบ่ายสอง
เออ
ครับ
แต่เราเข้าไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เออ
ครับ
ไปเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านเขาเ
เออไป
อ๋
ลย
ส่ง
อ
พอดีเลย
ไปผูกสัมพันธ์ไว้ก่อน
ปูนปูนยู
คุณ
เอส เอ ปูนปูน ยู เอส เอปูนปูน
เออ
อืม
ยู เอส เอ
โอ้
เท่านั้นนะมันขึ้นชก
ครับ
เราก็ไปอยู่ฝั่งมัน พอพออิหร่านพอพอไอ้นี่
ครับ
เออเออ
ชกเสร็จอิหร่านต่อย
ครับ
เออ
อิหร่านก็อยู่ข้างเราเราอยู่กลาง
ครับ
เฮ้ยยูอิหร่านปูนปูนอิหร่านปูนปูนอิหร่าน
เชียร์หมดเลย โอ
เออ้
เชียร์หมดเลย
เออ
หลังจากนั้นพอเราชก
ครับ
ยู เอส เอ อิหร่านไทยแลนด์โอเค
มันก็มาเชียร์
อืมโอ้
ปูนปูนไทยแลนด์ปูน
ไป
ครับ
ปูนไทยแลนด์โอ้ทั้งสนามแม่งไทยแลนด์หมดเลย
อ๋อ
ครับ
ถึงว่าพี่ตัวแรกถึงรอดมาทุกวันเนี่ยก็เพราะอย่างนี้ เอาตัว อะไรนะเอาตัวรอดเป็นยอดดีไง
แล้วเนี่ยเข้าสนามไม่ได้
เอาทำไมอะครับอาวุธ
เขาห้ามเพราะไปปูนปูนเนี่ยเห็นไหมเสียงมันเป็น
เออ เออรบกวนชาวบ้าน
ไปรบกวนเขา
รบกวนชาวบ้านเขาความจริงความจริงมันไม่ได้รบกวนชาวบ้านหรอกมันรบกวนไอ้กรรมการ
เขา เออไม่ใช่มัน เออ
มีเทคนิคก่อนเข้าอีกมันตรวจอุปกรณ์กองสิ่งต่างเนี่ยมันไม่ให้เข้า
เออ เออ โอ้โหทุกอย่างเลย
อ๋อครับ
เออ
ของผมมันถอดได้
เออ
อืมประกอบไป
เออ
ประกอบ
ไปประกอบเอาข้างใน
เฮ้ยมึงถือไปอันนึงมึงถือไปอัน
เออ
นะ
เดียวแล้วมันก็มาจับดูมันก็ส่งแบบที่เนี่ย
เออ งงไม่ได้
เออเนี่ยไม่เป็นไรผ่านไป
เออ
ครับ
แล้วก็ไปแย่งมามันนี่มันอย่างงี้
เออ เออ เออเออ
เออบ้าไป
ตอน
เทคนิคเทคนิค
ก็ผ่าน
ตอนได้เป่าข้างใน
เออ
แล้วเราก็ไปประกอบกันข้างใน
ครับ อ๋อเป่าข้างในไม่เป็นไร
เออข้างนอกเป็น
ข้าง
แล้วใช่ไหม
ความในเออ
ในเออมันมองเห็นว่าเสียงมาจากนี้มันเดินมาเลยนะ
เออ
ผมก็เอานี่ไปซ่อน
เดินเออ
ผมเอานี่ไปซ่อนอีกตอนนี้มันมันมีเสียงไอ้นกหวีดตัวเล็กๆมันอยู่ในปากปิ๊ดปิ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เอาซ่อนอีก เออเออ เออ เออ
ครับ
ตอนนี้ไม่รู้ใครปิ๊ดแล้วมันก็หาย
มันก็หายแล้ว
เนี่ยสนุก
สนุกว่า
ไปแย่มันอะไรมันให้มันตามจับกันบ้างอะไรบ้าง
เออ เออ เออ
ครับ
โอ้คงคงตอนนี้เป็น
อนาคต
ซี อี โอ อยู่ครับ
อ๋อเป็น ซี อี โอ ใช่ไหมครับ
อาร์ ดี โอ ก็เป็นประธาน
ครับ
บริษัทถั่วแระพารวยสี่ห้าหกคือยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
อืม
อะไรนะมาดิมาดูมาดูมาดูเป็นยังไงวะยาสีฟันเนี่ย
ได้ข่าวว่าวันนี้เอามาด้วยใช่ไหมพี่ถั่วแระเอามาให้เอามาให้ด้วยนะ
มาด้วย
นี่ไง
ครับโอ้โห
ใช้แล้วปากเหม็นขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ปากหอมพี่
ปากหอมเหรอ
ตอนเล่นตลกอะใครๆก็บอกว่าถั่วแระปากเหม็น
ใช่เออต้องทดลองเนี่ยทดลอง
เป็นไงบ้างพี่
ไม่ห้า
ห้า
นี่ยาสีฟัน
ครับ
ถั่วและใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยมากเลยกลิ่นเป็นไงพี่
ถั่วและนี่ไงเป็นยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร
กลิ่นสมุนไพรเลยไหม
เออ
กิน
ใช่ใช่
ครับ
สมุนไพรล้วนๆเลยพี่
ขอลองนะครับ
เออ
เชิญเลยครับ
อืม
เนี่ยบีบ
อ๋ออย่างเงี้ย
บีบขึ้นมา
เนี่ย
แค่นี้พอ
พอนี้พอแล้วก็
ฮะ
อืม
ปั๊บเออนี่ก็มันน่าจะเย็นๆใช่ป่ะ
เป็นไงบ้างพี่ อุ้ยอร่อย โคตรอร่อยเลยพี่
<laughs> เย็นจริงด้วยนะ
เย็นครับ
ฝากด้วยแล้วกันพี่ละนะ
ครับผมครับครับ
ก็ถ้าจะติดต่อนี้ก็คือมีแอดมินคอยรับสายอยู่ก็
อ่า ใช่ มี
ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่เก้า
อืม
หก เก้า แปด แปด แปด
โอ้โห
โทรไปได้เลยนะครับตอนนี้เราต้องการตัวแทนนะครับแล้วก็อยากได้ผู้ดูแลบริหารด้วย
ยังไง
ครับ
อืม
นะครับ
มีช่องทางติดต่อทางออนไลน์ไหมพี่
ช่องทางมีออนไลน์ด้วยครับเซเว่นออนไลน์
ครับ
และตอนนี้นะครับท่านที่อยู่
อืม ครับ
ไกลอยู่ใกล้ ใดๆก็แล้วแต่ครับไปรษณีย์ไทยท่านอยู่ใกล้ไปรษณีย์ไทยท่านไปซื้อได้เลยครับ
โอ้โห
ทั่วประเทศครับในไปรษณีย์ไทยครับ
พี่โทรแล้วครับแล้ววันนี้ไม่ใช่มีแค่พวกเรา
อย่าบอกนะว่าเอาเมียผมมา
ที่นั่งอยู่ในนี้ ไม่ใช่
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอก
อย่าบอกนะว่าเอา
ไม่ใช่
นะ
มีอยู่คนหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าพี่ถั่วแระเห็นแล้วไม่แน่ใจว่าพี่ถั่วแระจะรู้จักเขาหรือเปล่า
อุ้ย เขาน่าจะเป็น
นะครับ
แบบ
เขาน่าจะเป็น เอฟ ซี พี่นะครับผม
เออดูแล้ว
นะ
มาอย่าง
มามาแล้วมารอพี่ตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
ใกล้ยังใกล้ยังครับ
จะแหกตาบ้าเลย
ผมว่าเชิญโอ้โหดู
ใกล้ยังมาแล้วครับโอ้
โอ้ย
โอ้โห โอ้ กราบเออ
เอาโห
กราบนี่กราบผู้หลักผู้ใหญ่เออ
กูกราบอย่างนี้มึงโชว์ตูดหรือไงวะ บ่อยครั้งครับบ่อยครั้ง
บ่อยใช่ไหมครับ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วครับว่าต่างประเทศเนี่ยเราไปกันมาแล้วพอพอเราลงมาจากอัฒจันทร์รีบเรียกผมรีบเปลี่ยนชุดเลยนะ
โอ้ ใช่รีบเปลี่ยนชุดไม่ไม่เห็นธงชาติด้วย
ไม่ไม่เห็นด้วย
อุ้ยพี่
เออ
รีบรีบขึ้นรถ
ถั่วแระ
ไม่ได้นะ
แล้วไม่มีบริการไม่
ไม่มีจะเอาตรงไหนอะพี่
อย่าให้เขารู้ว่าเป็นคนไทยด้วยใช่ไหม
คือเรียกง่ายๆคือต้องแปลงร่างแปลงแปลงแปลงร่างเลย
อย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นคนไทยอ่ะ แต่แต่มีเหตุการณ์เสือเหลืองนะเสือเหลือง
แต่
มาเลยมาเลย
เอ่อมาเลนะ
มาเลเซียมาเลย
มาเลเนี่ยเขาจะมีหมอผีอยู่คนหนึ่ง อ้วนๆใส่อ้วน
ฮะ
หมอผีจริงๆเลยเหรอครับ
ๆก่อนที่เขาจะเชียร์ก่อนที่ใครจะเตะตะกร้อหรืออะไรเนี่ยเขาจะทำพิธีกรรมก่อน
อ่าจะทำ อาจจะ ทำทีกรรมก่อนอ่า
โอ้โห
เราเลยเรียกเขาว่าหมอผ
อ่า
ี วันนั้นน่ะผมก็อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่ามันก็จะมีเรื่องกองเชียร์จะมีเรื่องเลยผมไปทีหลัง
จะจะมีเรื่องกันเหรอครับ
จะมีเรื่องก็มันใกล้กันแค่นี้
อ๋อใกล้
ครับ
สนามกีฬามันใกล้แค่นี้
ครับ
นักกีฬาอยู่ตรงกลางอ่ะ
ครับ
ๆอ่า
ตะกร้อ
อ่า
เราก็บอกเฮ้ยใจเย็นเนาะใจเย็นถ้าพี่เชื่อเราเรามาทำอะไรกันเนี่ย
อ่า อ่าเออ
เราเราเราจะมาทำอะไรกัน
ครับ
เราไม่ต้องการหาเรื่องกับใครไม่ใช่เหรอมันเสียชื่อประเทศนะ
อ่า
ครับ
พอ หมดหมดแมตช์ปุ๊บ
ครับ
มันเดินมาเลยเดินมาเดินมาสามสี่คนเดิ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 นมาไอ้ไอ้อ้วนนี่แหละไอ้หมอผีเนี่ย
อ่า ครับ หัวจุก
แล้ว
อ๋อหมอผีมาเอง
อ่ะเฮ้ยเราก็บอกกองเชียร์เราใจเย็นเฮ้ยศิลปะแม่ไม้มวยไทย เฮ้ย
เราเตรียมเตรียมตัวใช่ไหม
เตรียมตัวด้วยนายขนมต้ม
เออศิลป
พี่ตัวแรกคิดว่า
ไม่รู้แล้วไม่รู้จะเกิดอะไร
ไม่รู้ว่าไม่รู้
พร้อมพร้อม
ขึ้น
ไม่รู้อะไรกัน
ปะทะแน่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะมาทะอยู่แล้ว
เตรียมตัว
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเตรียมตัวด้วยนายขนมต้ม
เออ โอ้โห
กลัวแม่งหรอก
เออ
อ๋อมันก็เดินมาเดินมา
ครับ
เราก็นึกว่ามันจะทำอะไร
เออไม่ใช่
อ่า
อ่า
อ๋
โอ้จบแล้ว
อ๋อแสดงความยินดี
อ shake hand
จบเลย
ครับ
มันยกอย่างนี้เราก็ไหว้มัน
เออเออ
ครับ
มันก็ไหว้ตอบเราก็ยกไป
โตเล่นตลกเลยเออ
แล้วก็กอดกัน
เออเออ
แล้วกอดกันใช่ไหมครับ
แล้วนั่นก็จูบปากกันเลย
เออเออ
ครับจูบปากกันเลยเหรอครับ
เดี๋ยว นะประมาณนะเดี๋ยวเว้ย
เหรอครับอ๋อ
ก็อยากจะบอกกับทุกคนนะ
ครับ
เมื่อมันยังไม่มีสมาคมอ่ะ
อืม
ผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่อยากจะเป็นนักเชียร์นะครับ
ครับ
เข้ามาหาผมหรือว่าโทรหาผมก็ได้ที่หมายเลข
อืม
ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก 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 สาม หก นะครับยินดีที่จะสมัครสมาชิกเชียร์ไทยนะครับทำให้มันเป็นปึกแพ็คทำให้มันเป็นแพ็คที่ดีในในเรื่องราวของ ชมช็อปชิมเชียร์ช่วยชาติช่วยศาสนาเรามารวมตัวในเมื่อเรามีสมาคมแล้วสมาคมใครที่จะคิดทำก็ขอให้มันเจริญรุ่งเรืองกันแล้วกันแต่ถ้าไปไหนไม่ได้ตั้งไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเรามาสร้างสีสันกันเรามาช่วยกันผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ไปให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนและให้กำลังใจกับนักกีฬาที่เราจะต้องไปเชียร์เขาครับเชิญครับ
ครับ ครับ อืมสุดยอดเลยครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ถั่วแระนะครับผมแล้วก็พี่โด้มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ถั่วแระครับ
เอาหน่อย
ผมเรียกว่ามางานพี่เขาทรายไม่ว่างานพี่ถูกแล้ว